ดีค่ะเมื่อนี้เขาก็สิมาอยู่ที่ บ่อบ้านหนองเป็ดนะคะ
ของโรงเรียน
ทีมงานของลุงถนอมครูโอ และก็คุณถากรนะคะ ที่จัดทีมงานผู้จัด
มื้อนี้ก็เป็น อี พี ที่สองเนาะค่ะ พี่น้องจะนำบรรยากาศและความสนุกสนานของทีมงานพวกเรามาฝากพี่ฝากน้องกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปม่วนนำกันในคลิปได้เลยค่ะ
เลย
โอ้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 
พี่เจเขาเป็นนางเอกแท้ว่ามื้อนี้แหม
โดดตุ้งเลย
เจ๊เก่งอ่ะ วันเนี้ย ค่ะ เข้าใจค่ะหมันจนบ่มีเวลาขบเจ๊ดาเลยน่ะน่ะ ยืนอย่างสบายใจเลยเพื่อนเราไม่ได้ขบอ่ะ
ได้บ่ใจ มาพี่มาแค่เรากัน ล่าง ล่างเอาปลาไปสร้างเอารางวัลเลยเด้อ คนตั้งตัวนึงเขาตั้งสามตัวเขาได้หลายเขาได้รางวัล
เอาฉันให้รางวัลเนาะคือกันเนาะจะตั้งรางวัลว่าตัวเล็กสุดเลยร้อยหนึ่งเลย
โอ้มาแล้วนักล่าเงินรางวัล
ผู้ใดหาจับเป็นปลาซิวมาแข่งได้เหรอร้อยหนึ่ง
ขีดเดียวเนี่ย มาราธอนเลย
ปลาครับของ
ลองเคลียร์มึง
รางวัลเล็กสุดอะ
ก็ได้ดิ
เอาให้เลยร้อยหนึ่ง
ลองเคลียร์ ปลาเขาสด ปลามัน โอ้ลากเลย ที่ได้
เนี่ยนั้นนั้นนั้นเริ่มตอดแล้วเริ่มตอดแล้วคิดได้ด้วยนะเนาะ เจเบิร์ด เพิ่งคิดพ่อสิว่าลืมตอด <laughs> ลืมตอดคู่ปรับ อ้าวลุงดาวมันก็เลิกแล้ว ฮะ โอ้ไปภาคบอล ทีมงานภาคบอล เราเราติดงานภาคบอล เราต้องไปภาคบอล
ไปน้องไปน้องเอาไปให้รับยกให้ เอาไปให้ยกให้ เดี๋ยวเก็บให้ก็ได้ไหม
ว้ายมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยอุ้ยอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ ช่วยช่วยไปแม่ไปแม่ล้างไปแม่เร็วๆล้างไป เร็ว เดี๋ยวมันที่แหกไปอีก ขาดขาดเดี๋ยวมันจะขาดเร็วๆไปแม่ล้าง
โอ้ยนั่นสิ อู้มาแล้วได้แล้ว
เยี่ยม อยู่รอดเลย
เบิร์ดจะยันบ่ตายเดี๋ยว
<laughs>
มาแม่มาแม่มาแม่
ตอด
เอาไม่รู้ได้ละ
ตอดกันแล้ว อ่ะหนูเลิกแล้วเจ๊
บ่จ้ามาฟักกินน้ำจ้า
ไป
พักกินน้ำเนี่ย
นี่คนหมานเด้อค่ะคนหมานประจำบ่อเด้อผู้นี้นี่
ปลาโลละเก้าสิบบาท
ปลาดุก เฮ้ยเจเบิร์ดยกอีกทีก็นะ ยกยกอีกทีก็นะ ยกอีกทีก็นะยังได้ภาพไปสวยเลย ยกมา ยกไหวบ่ ยกบ่ไหวพี่น้องเอ้ยมานลายนี่ทีมงานเขาค่ะ อายออกแล้วทางนี้ เสียดายเด้ นานๆจะเข้าฝั่งทีนึงเนาะออกซ้ำ
แม่นี่แหละเขาพูดสูงจ้ะ
นู่นน่ะพ่อหนอมล้อเลิกเลิกเถอะน่ะมองฟังตรงนั้นน่ะไปลงแทนพ่อหนอมก็ได้เด้อ โบซันคือกันล่ะนี่ก็ได้ซันขนาดบ่ได้ยกน้ำเพิ่นก็ซันเว้ย อ่ะอ่ะรุ่น เจเบิร์ดอีก ได้ใจจริงๆเลยเจเบิร์ดเราวันนี้
ไก่เนี่ย
อ๋อ อันนี้ตัวเล็กสุด เอารางวัลรางวัลปลาเล็กไง <laughs> ผสมศักดิ์ศรีเห็นปะ
จะได้ปลาสลดทุกหัว
<laughs> ตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ค่ะกำลัง นี่กำลังที่เปิด รางวัล แข่งขันปลาตัวใหญ่ ค่ะ นี่ <laughs> ตอดกันละเอา ของเจดา
<laughs> ระหว่างเจเบิร์ดกับเจดาเนี่ยเพิ่นที่เป็นเลยคู่ปรับกันอยู่ตลอดนะคะพี่น้องแต่ว่าตอดกันอยู่ตลอดแต่นางก็เป็นเพื่อนเพื่อนรักกันนะคะเพื่อนฮัก หมู่ฮักหมู่แพงกันเพิ่นที่ขาดกันบ่ได้เพิ่นก็อยู่นำกันตลอดแล้วก็สิตอดกันตลอดนะคะ <laughs> ลุ้น มีตัวไหม มีตัวไหมรอบนี้อ้าวยังไม่ได้ตัว อ้าวนี่ มีไหม ย้อฟัง ไม่อย่างของเธอเบาลัง เธอที่เอาปลาโสบท้องไปอ่ะแข่งเป็นปลาน้อยแม่นบ่ <laughs> ค่ะของเจดา รุ่นของเจดา อ่าปลาตะเพียน ตอนนี้ลุงหนอมเขากำลังที่ขึ้นฟังแล้วค่ะพี่น้องมาเบิ่งความหมานของลุงหนอมเขา มาดูความหมานของลุงถนอมจ้า
เหรอ
เออเฮอ
วันนี้
หมานอยู่นะหมานอยู่นะ
ลูกมันลูกปลานิดหน่อย อืมวันนี้งามอยู่
อืม เราสิเฝ้าไปธุระนะคะพี่น้องเราสิเลิกก่อนหมู่ แล้วติดงานภาคอยู่ สวยค่ะสวยหมานค่ะหมานโอ้
เจ็ดแดงเลย
สามร้อยหมานคุ้ม
เจ็ดแดง
ได้ยินมาค่ะกำลังที่เปิดทำการแข่งขันปลาตัวใหญ่ นี่ของเจดา ของเจดายังไม่มีอะไรมาดูของเจเบิร์ด มาเบิ้งของเจเบิร์ด น้องที่เอาของกันเจเบิร์ดไปแข่งไหมลูก ของยายเข่าบ่เจ้าปลา โอ้ผัวผัวผัว ไปเบิ่งความหมานของเพิ่น คอยเบิ่งช็อตเด็ดอะ เมียฝรั่งยกยอค่ะ คุณนายเมียฝรั่งยกยอ จ้า
ถ่ายมาสิอันนั้นคือเมียฝรั่งยกยอ
จ้า
อันนี้คือเมียลาวแบบ
ไหนไหนเมียเรายกยอ ไหนเมียเราโน่นเมียเรา
ลาวยกยอเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
มวนเลย เชียร์ใจเพิ่นเด้อนะ
เอาจะเอายังว่าสันบ่พลาด
อันมาเฮ็ด ตั้งแต่หัวปักหัวปีเป็นหยังเขาบ่ร้องให้มันเรียบร้อยก็ คือโตคือจะควงล่ะ เนี่ยปุ่มปุ่ม สั่นกูลูกกิลี
บัดนี้เฮาที่เข้าไปชม การแข่งขันปลาตัวใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้บรรดาเซียนเพิ่นเก่าปลามาสั่งแล้ว
เอาผู้ใดเอา โบกย้อเขียวผู้ใดนั่นน่ะไป ไปทับขาสะดุ้งเพื่อนไว้นะ เอาออกให้เพื่อนนะเด้อนะ
ฟังว่าสุดโตว่าเอ้า
อ้าวตอนนี้นำอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ อ่า
ไปอีกอีกตัวหนึ่งตัว
ปลาลดถุงร้อยหนึ่งเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะครับ
ตัวบอกใจอีก
อันนี้หกโล
เดี๋ยวถ่ายรูปเนี่ย
หกเท่าไหร่ถู หกทวนตอนนี้ยังนำอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ
โอเค
รถเจ็ดสิบห้า
อ่าปลากระโห้นะครับ เพื่อนขายอยู่ทางนี้โลเท่าไหร่เทะ
โอ้ขายแปดสิบ
อ่าแต่เพื่อนขายแปดสิบบาทนะครับผู้ใดสนใจซาเป้แม่บอกเอาปลาขึ้นมาขายว่าสั้น โลห้าขีด เจ็ดจุดห้านำนะครับตอนนี้ เจ็ดจุดห้า นำแล้ว
ยกก่อนค่ะยกก่อน
เราขวดน้อยสั้นเราเนี่ยปัญญาสั้น เออ เจ็ดจุดห้านำอยู่ เจ็ดจุดห้า ตอนเนี้ย เบื้องทั้งแตก เออ
เจ็ดโล
เอานำอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เหมือนเดิม
กันหลายๆเนี่ยถือปลาเนี่ย
หกโลเก้าตอนนี้หกโลเก้า อ่าปลาลดถุงอีกสิบนาทีนะครับปลาลดถุง ปลาลดถุงถ้าพอมีสิตัดไปเป็นปลาช็อกเกอร์นะครับ
เจ็ดโลห้า
มีหอดปลาช็อกเกอร์
เจ็ดโลสอง
เจ็ดโลสองยังไม่ถึงตอนนี้
ถือปลากันหลายๆเนี่ย
อ่า
ดูเขาโลก
เจบอนชัยภูมินะครับน้ำยกเจ็ดจุดห้าโอ้พี่ใด ปีนั่นตัวน่ะเนาะ
ไม่มาทางนี้ละไม่มาทางนี้ปลาได้หลายเนี่ย
เออ ว่าแม่นเอา สี่ตัวสี่ตัว เข้าบาทเดียวสามตัวนะครับของเราน่ะ ขาดแหลกอีลี่ครับ เออ
เดี๋ยวผมไปจังเลยก่อน
เอาเอาเฮ้ย
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
คนมานอนเฝ้าอยู่พี่คนไหนอ่ะ
มันใหญ่มาก
โลว่าขาดดอกตัวเนี่ย
โอ้
เจ็ดโล
เจ็ดโลเจ็ดโลครึ่งไหม
เจ็ดโลสามมาฮอดเอา ทายทายผลงานเขาไว้เนี่ยมัน
ย่างไปโก้งเราแล้วลูกพี่
วายครับ
ทีมงานผู้จัด
คุณครูคะมาใกล้ปลาให้หน่อย
อะไร
เดี๋ยวฉันจะเอาไปลงใกล้ใกล้ซามปลาให้หน่อยคุณครูน่ะ
ฮะ
ไปใกล้ใกล้ซามปลา
โอ้ยให้เจ้าของป่าเพิ่นอยู่
มีที่สองบ่
มีที่หนึ่ง
เอาที่สอง
สอง
โอ้ยกูหลงเงินลูกไร
ปากคอปากคอ ปากคอร้อยหนึ่งปลาหลุดถุงร้อยหนึ่งเอามาเดี๋ยวนี้ฉันว่าเอามาก็คือตัดสิทธิ์
ขายปลาเร็วเลย
อ่า
ขายเท่าไหร่ปลาเนี่ย ขายเท่าไหร่
ปลาร้อยโลมันท่านได้มีหลักพันยาว
เออ คุณจะเอาใช่ไหมได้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 
เอา
ขายเลย
มาเลยมา ตกลงกันได้
เดินมันเอา เอามาสั่งแม่
เอาว่ะ ตัวหนึ่งประมาณสี่ร้อยห้าสิบ เจ็ดโลครึ่ง
ไป
แม่แล้วแม่ แม่แล้วพอหันหก
แม่แล้ว
ห้าโลแปด
อ่า เวลาอีกอีกห้านาทีนะครับตอนนี้เก้บอลชัยภูมินำอยู่
ห้าโลแปด
เจ็ดจุดห้า กิโล
หกโลครึ่ง
ทายทายตอนรุ่นกันละมั้งเนี่ยนะ
วันที่สองเจ็ดสี่
<laughs> มันมีมาได้ยังไง
ผู้ใดที่ซื้อปลาบอก
<laughs> หรือป่าช็อกเกอร์
ผู้ใดที่ซื้อปลานะครับอยู่กองอำนวยการปลาเอาขึ้นมา
โอ้ยมาเบิ่งความหมาน
เฉพาะไข่มันโลละร้อยห้าสิบบาทนะครับมาเลยผู้หลับปลากระโห้เขา
โอ้โห ความหมาน
เท่าไหร่ก็
เดี๋ยวกิ้วแม่กินมันไงเธอ
เอ อ
ไงจะผัวที่
อะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้
เนื้อปลาเนี่ย
มีความหมานด้วยค่ะพี่น้องเอ้ยหมานหมานของเพื่อนเรานะคะเพื่อนเราทีมงาน
คลิปที่สองก็จะขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะพี่น้องนำความสนุกสนานมาฝากพี่ฝากน้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะวันที่สิบแปด ในเนื้อที่สระ สิบแปดไร่แต่เป็นเนื้อที่สระแปดไร่เนาะค่ะก็จะเป็นสระใหญ่อยู่ข้างๆกันนี่เนาะค่ะป่าก็ใหญ่คือกันแล้วค่ะพี่น้องทีมงานผู้จัดเพิ่นก็แยกโซนระหว่างเซียนแหกับเซียนยอคนละครึ่งเนาะค่ะพี่น้องในสระใหญ่ สระใหญ่ ค่ะว่ามันสิหลายทอสระหน่วยนี้บ่ มาม่วนนำกันเด้อค่ะพี่น้องวันที่สิบแปดก็ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ